สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันนะคะ วันนี้ แปด เดือน แปด ค่ะ ศุกร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับชมข่าวสารกับเราสองคนเช่นเคยเลยนะคะ คุณแพรณทิประดา และดิฉัน แนส ที่คำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะมีหลากหลายประเด็นมาฝากกันค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครดูติดตามนะคะทิศทางของราคาทองคำในวันนี้จะเห็นได้ว่าเกิดความผันผวนขึ้นค่ะหลังจากที่ภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังจะมีผลนะคะต่อการจัดเก็บภาษีนำเข้าสินค้าอย่างทางด้านของทองคำนะคะ
ค่ะ
โดยล่าสุดค่ะทางด้านของรัฐบาลสหรัฐนั้นจะมีการจัดเก็บภาษีทองคำที่มีน้ำหนักเกินหนึ่งกิโลกรัมซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ทิศทางของราคาทองคำโลกต่อจากนี้ผันผวนมากยิ่งขึ้นค่ะ รัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศมาตรการเรียกเก็บภาษีนำเข้าทองคำแท่งขนาดหนึ่งกิโลกรัมซึ่งเป็นรูปแบบที่มีการซื้อขายมากที่สุดในตลาดโลกสร้างความผันผวนใหม่เกิดขึ้นทันทีในตลาดทองคำ Financial Times ระบุค่ะว่าการตัดสินใจดังกล่าวเป็นผลจากคำวินิจฉัยของสำนักงานศุลกากรและปกป้องชายแดนสหรัฐที่เผยแพร่ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาถือเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดในสงครามการค้ารูปแบบใหม่ของประธานาธิบดีทรัมป์ที่มุ่งปรับโฉมระบบการค้าระหว่างประเทศ ข่าวการเก็บภาษีในครั้งนี้ส่งแรงกระแทกต่อตลาดล่วงหน้าของราคาทองคำค่ะให้ปรับตัวขึ้นทดสอบใกล้ๆระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ท่ามกลางความไม่แน่นอนว่ามาตรการภาษีนี้จะบังคับใช้เมื่อไหร่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะครอบคลุมทุกประเทศหรือเฉพาะบางประเทศเท่านั้น ซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นศูนย์กลางการหลอมและสกัดทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งอาจจะซ้ำเติมสวิตเซอร์แลนด์ที่กำลังเผชิญภาษีตอบโต้ของสหรัฐในอัตราสูงถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โรเบิร์ต กอตลีฟ อดีตผู้ค้าทองคำและกรรมการผู้จัดการแห่ง เจ พี Morgan Chase and Co ระบุว่าทองคำแท่งขนาด หนึ่ง กิโลกรัมถือเป็นสินทรัพย์สำคัญที่มีการถ่ายโอนระหว่างธนาคารกลางและทุนสำรองทั่วโลกเราไม่คาดคิดว่ารัฐบาลจะเรียกเก็บภาษีในลักษณะแบบนี้มาก่อน โดยทองคำแท่งขนาด หนึ่ง กิโลกรัมเป็นรูปแบบที่ซื้อขายมากที่สุดในตลาดโคเม็กซ์ค่ะและเป็นตลาดซื้อขายทองคำล่วงหน้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกและยังเป็นสินค้าหลักที่สวิตเซอร์แลนด์ส่งออกไปยังสหรัฐด้วยการเก็บภาษีครั้งนี้จะส่งผลกระทบชัดเจนต่ออุตสาหกรรมทองคำในยุโรปค่ะ
เรียกได้ว่าภาษีทรัมป์นั้นลามไปถึงทองคำแล้วนะคะ จับตากันค่ะว่าจะสะเทือนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรต่อไปนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะ ณ ตอนนี้ภาษีทรัมป์นะคะที่ประกาศออกไปในการเก็บคู่ค้าทั่วโลก รวมถึงไทยเรามีผลแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะสหรัฐเองออกมาบอกเลยนะคะว่าคาดว่าตัวของภาษีทรัมป์จะสร้างรายได้มหาศาลเข้าสู่ประเทศนะคะ บอกว่าอย่างน้อยก็น่าจะมากกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนเลยค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐค่ะ ได้ออกมาแสดงความยินดีนะคะผ่านทางแพลตฟอร์ม Truth Social บอกนะคะว่ามาตรการภาษีศุลกากรที่เขาผลักดันกำลังเริ่มเห็นผลแล้วค่ะบอกว่ามีเงินไหลเข้าสู่สหรัฐนะคะในระดับที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนและระบุด้วยว่ามาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้เริ่มมีผลแล้วนะคะตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาตามเวลาของสหรัฐค่ะและนอกจากนี้ทรัมป์ก็ยังชี้ด้วยนะคะว่าเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐจากประเทศที่เคยเอาเปรียบสหรัฐมานานหลายปีกำลังเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของอเมริกาแล้วก็เสริมด้วยนะคะบอกว่าสิ่งเดียวที่จะหยุดยั้งความยิ่งใหญ่ของอเมริกาได้คือศาลฝ่ายซ้ายสุดโต่งที่อยากเห็นประเทศนี้ล้มเหลวค่ะ ขณะเดียวกันเรื่องนี้นะคะความเคลื่อนไหวของคุณโฮเวิร์ดลุตนิกรัฐมนตรีพาณิชย์สหรัฐเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง Fox Business นะคะบอกว่าสหรัฐนั้นอาจเก็บภาษีศุลกากรได้มากถึง ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนค่ะหลังจากที่มีการปรับขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากกว่า เก้าสิบ ประเทศนะคะซึ่งเดือนที่ผ่านมาเพียงแค่เดือนเดียวค่ะรัฐบาลเองก็จัดเก็บไปแล้วกว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐและหลังจากนี้รัฐบาลเองก็จะมีรายได้อีกหลายทางนะคะทั้งจากภาษีนำเข้าชิปเซมิคอนดักเตอร์ยาแล้วก็สินค้าอีกมากมายเลยค่ะทั้งนี้ตัวของภาษีทรัมป์ที่ว่านี้นะคะมีผลตั้งแต่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ส่งผลทำให้ตอนนี้อัตราภาษีนำเข้าของสหรัฐนั้นพุ่งไปแตะระดับสูงที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปีค่ะและบางประเทศเองต้องเจอกับภาษีอย่างหนักหน่วงนะคะตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะกดดันอย่างหนักค่ะกับทางด้านของอินเดีย เพราะว่าจากภาษีที่ระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะมีการปรับเพิ่มสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประเด็นดังกล่าวนี้นะคะก็ทำให้อินเดียเนี่ยค่อนข้างกังวลใจค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้เศรษฐกิจเกิดความสุ่มเสี่ยงมากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของอินเดียนั้นยืนยันว่าจะยังคงดูแลปกป้องเกษตรกร ถึงแม้ว่าจะเจอภาษีในระดับที่สูงขนาดนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียประกาศชัดเจนค่ะว่าจะไม่ยอมประนีประนอมกับผลประโยชน์ของเกษตรกร แม้ต้องเผชิญกับแรงกดดันกับภาษีนำเข้าสินค้าที่สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยได้ประกาศที่กรุงนิวเดลีค่ะว่าความเป็นอยู่ของเกษตรกรคือสิ่งสำคัญสูงสุดของเรา อินเดียจะไม่มีวันยอมแลกสวัสดิการของเกษตรกร ปศุสัตว์และชาวประมง เพื่อประโยชน์ระยะสั้น พร้อมยอมรับว่าอินเดียอาจต้องจ่ายราคาหนักกับจุดยืนนี้ ในขณะเดียวกันค่ะ ความสัมพันธ์ณปัจจุบันนี้นะคะ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยากมากเลยนะคะ ระหว่างสหรัฐกับอินเดียทำให้ทางด้านของโมดีนะคะ นายกรัฐมนตรีของอินเดียนั้นต้องเดินเกมการทูตใหม่ค่ะ เตรียมเยือนจีนอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปี และได้มีการเปิดสายพูดคุยตรงกับประธานาธิบดีลูลาดาซิลวาของบราซิล เพื่อวางแนวร่วมในนามกลุ่มบริกในการรับมือมาตรการภาษีของสหรัฐที่มีแรงกดดันต่ออุตสาหกรรมภายในประเทศที่ชัดเจนมากขึ้น สุธีเสครี ประธานสภาส่งออกเครื่องนุ่งห่มอินเดียระบุว่าไม่มีทางที่ภาคธุรกิจจะรับภาษีระดับนี้ได้และเรียกร้องขอมาตรการช่วยเหลือด่วนจากภาครัฐทางด้านของสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ Moody Rating เตือนว่าการขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐต่อสินค้าจากอินเดียทำให้อินเดียเผชิญความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจและเงินเฟ้อค่ะและอาจจะส่งผลกระทบต่อความพยายามในการดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศในขณะที่หากอินเดียยอมนะคะลดการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียก็อาจส่งผลทำให้ประเทศนั้นประสบปัญหาในการหาน้ำมันจากแหล่งอื่นมาทดแทนได้ทันเวลาและอยู่ในปริมาณที่เพียงพอค่ะ
จากภาษีนะคะที่ดูเหมือนว่าตอนนี้ผู้นำสหรัฐอย่างทรัมป์นั้นสามารถผลักดันให้สำเร็จหรือว่าก้าวหน้าไปมากแล้วนะคะต้องจับตาไปเรื่องการบีบเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของนโยบายการเงินกันด้วยนะคะล่าสุดมีความเคลื่อนไหวรายงานมาค่ะบอกว่าชื่อของตัวเต็งประธานเฟดคนใหม่ออกมาแล้วนะคะก็บอกว่าคนนี้ล่ะค่ะน่าจะมาเป็นประธานเฟดคนใหม่นะคะชื่อว่าคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ค่ะคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะคะเป็นสมาชิกคณะกรรมการผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดค่ะรายงานข่าวระบุว่าคนนี้เป็นผู้ที่มีแนวโน้มสูงสุดนะคะที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานเฟดแทนที่นายเจอโรมพาเวลซึ่งรายงานจากบลูมเบิร์กอ้างแหล่งข่าวนะคะบอกว่าวอลเลอร์นั้นไปเข้าพบกับคณะทำงานของประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งต่างก็แสดงความประทับใจแม้ว่าเจ้าตัวนั้นยังไม่ได้เจอกับทรัมป์โดยตรงก็ตามค่ะซึ่งจุดแข็งของวอลเลอร์นะคะก็คือท่าทีที่เขานั้นหนุนนโยบายผ่อนคลายทางการเงินค่ะและล่าสุดนะคะวอลเลอร์และมิเชลโบแมนสมาชิกเฟดอีกคนหนึ่งนะคะก็มีการลงมติหนุนการปรับลดดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมค่ะแม้ว่าเสียงข้างมากของเฟดนั้นยังคงให้มีการคงดอกเบี้ยเอาไว้นะคะซึ่งรายงานนั้นยังระบุชื่อบุคคลอื่นที่อยู่ในข่ายพิจารณานะคะก็มีทั้งเควิน แฮสเซตอดีตที่ปรึกษาเศรษฐกิจประจำทำเนียบขาวและเควิน วอชอดีตผู้ว่าการเฟดด้วยค่ะซึ่งแม้ว่าตอนนี้ทรัมป์เองยังคงขู่นะคะว่าจะปลดพาเวลก่อนครบวาระในปี สองพันยี่สิบหก แต่ก็มีการวิเคราะห์กันนะคะว่าหากเจอโรมพาเวลนั้นเห็นว่าอิสรภาพของเฟดถูกแทรกแซงเขาอาจจะเลือกอยู่ต่อในตำแหน่งผู้ว่าการเฟดแม้ว่าจะหมดวาระประธานนะคะเพื่อมาถ่วงดุลอำนาจแล้วก็ป้องกันนะคะไม่ให้ทรัมป์นั้นแต่งตั้งคนเพิ่มในบอร์ดเฟดได้อย่างง่ายดายค่ะขณะเดียวกันก็มีรายงานนะคะว่าตัวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศแต่งตั้งให้สตีเฟน มิแรนประธานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจของทำเนียบขาวนะคะไปเป็นคณะกรรมการธนาคารกลางสหรัฐแทนที่เอเดนาคูเกลอร์หนึ่งในผู้ว่าการเฟดนะคะที่ลาออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้านี้ค่ะ
ทิ้งท้ายเบรกนี้กันที่ World Roundup นะคะ แล้วพักกันสักครู่ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกของงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo โคราชนะคะ มีบรรยากาศและก็การเปิดงานที่น่าสนใจค่ะ รวมไปถึงโปรโมชั่นเด่นๆด้วยนำมาฝากกันช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือ เอ็ม พี ซี ของธนาคารกลางอังกฤษ มีมติด้วยคะแนนเสียง ห้าต่อ สี่ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ โดยกรรมการ เอ็ม พี ซี จำเป็นต้องชั่งน้ำหนักระหว่างเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูง ขณะที่ภาวะเศรษฐกิจและตลาดแรงงานเริ่มชะลอตัวลง นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าธนาคารกลางอังกฤษจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่อไปจนกระทั่งแตะระดับ สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า OpenAI ขยับวงการ เอ ไอ อีกครั้งด้วยการเปิดตัว จี พี ที ไฟว์ โมเดลล่าสุดที่ถูกยกให้เป็นขุมพลังของ ChatGPT พร้อมประกาศว่าเป็นโมเดลที่ฉลาดและเร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในการถ่ายทอดสดผ่านออนไลน์ แซม อัลแมน ซี อี โอ ของ OpenAI กล่าวอย่างมั่นใจว่า จี พี ที ไฟว์ คือโมเดลที่ดีที่สุดในโลก โดยมีการอัปเกรดขนาดใหญ่ในหลายมิติ ทั้งประสิทธิภาพการประมวลผล ความสามารถด้านการเขียนโค้ด และการจัดการงานซับซ้อน ปัจจุบัน ChatGPT มีฐานผู้ใช้งานมากกว่า เจ็ดร้อย ล้านคนต่อสัปดาห์ ไอฉีอี้ แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งชื่อดังจากจีน เตรียมเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกง คาดว่าการเสนอขายหุ้นต่อประชาชนครั้งแรกหรือ ไอ พี โอ ครั้งนี้จะระดมทุนได้ สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทภายในปีนี้ โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจากับธนาคารระดับโลก เพื่อเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน หากแผนนี้เกิดขึ้นจริง ไอฉีอี้จะเป็นหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ของจีนที่กลับมาปักหมุดในตลาดหุ้นฮ่องกง และช่วยดันฮ่องกงให้กลับคืนสู่การเป็นตลาด ไอ พี โอ ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกอีกครั้ง
วันนี้วันแรกนะคะในการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ค่ะสำหรับงานมหกรรมการเงินโคราช สองพันยี่สิบห้า นะคะหรือว่า MoneyExpo โคราช สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ประชาชนเองก็ให้ความสนใจนะคะทั้งในพื้นที่โคราชแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ เพราะว่างานนี้จัดเต็มนะคะทุกโปรโมชั่นเลยค่ะ ติดตามจากรายงานเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ยกทัพโปรแรงท้าฝนแบบครบจบทั้งการเงินและการลงทุนมาเอาใจพี่น้องชาวโคราชและจังหวัดใกล้เคียงแล้วนะคะ กับงานมหกรรมการเงินโคราชครั้งที่ สิบเก้า MoneyExpo สองพันยี่สิบห้า โคราชที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม เดอะมอลล์โคราชแห่งนี้ค่ะ โดยความพิเศษในปีนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะคะ เป็นประธานกล่าวในพิธีเปิดค่ะ
Step inside, see all the lights, money magic shining bright. Coins and cash in every sight, fortunes made in just one night.
MoneyExpo วันนี้นะครับที่ได้นำสภาพคล่องมาสู่ในมือพี่น้องประชาชน ชาวอีสาน ชาวโคราชนะครับสิ่งต่างๆวันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง MoneyExpo นะครับแล้วก็คณะกรรมการ แล้วก็ทางผู้บริหารสถาบันการเงินทุกแห่งนะครับที่ได้ให้ความสำคัญกับภาคอีสานกับจังหวัดนครราชสีมา ได้มาร่วมกันจัดกิจกรรมในการนำนวัตกรรมทางด้านการเงิน และก็นำสภาพคล่องนะครับมาสร้างความรู้สร้างความเข้าใจ และก็มาสร้างโอกาสสร้างกำลังเม็ดเงิน ที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจให้กับภาคอีสาน และก็จังหวัดนครราชสีมาต่อไป
สำหรับผู้เข้าชมงาน MoneyExpo สองพันยี่สิบห้า โคราชในครั้งนี้นะคะ จะได้เลือกใช้บริการจากธนาคารและสถาบันการเงินที่เข้าร่วมงานแบบครบครันค่ะ ทั้งสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อส่วนบุคคล บัตรเครดิต สินเชื่อ เอส เอ็ม อี เงินฝากทุกประเภท ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ พร้อมแคมเปญโปรโมชั่นสุดพิเศษที่มีเฉพาะในงานนี้เท่านั้นค่ะ
แล้วก็มี Product ใหม่ที่อยากจะนำเสนอจริงๆคือ เก้าสิบเก้า ยี่สิบ Flexi นะครับ เป็นแผนประกันความคุ้มครองแบบ base plan แต่ว่าสามารถจะเปลี่ยนความคุ้มครองเป็นค่ารักษาพยาบาล ไอ พี ดี และ โอ พี ดี ได้ ซึ่งมีบริษัทเดียวตอนนี้ในตลาดอยากให้มา แล้วก็ที่สำคัญสุดคือมีโปรโมชั่นในงาน MoneyExpo นะครับ ก็มีหลากหลายเลย ก็อยากให้มาพูดคุย
ครับสำหรับปีนี้นะครับธนาคารกรุงเทพเรามีบัตร M Visa นะครับสามารถสมัครได้ง่ายจัดเต็มด้วยโปรโมชั่นนะครับมีกระเป๋าเดินทางนะครับเมื่อใช้จ่ายครบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตประกันภัยแล้วก็มีในส่วนของสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานนี่นะครับเรามีดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าปลูกสร้างนะครับหกเดือนแรกเนี่ยดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่จะรีไฟแนนซ์นะครับจากสถาบันการเงินอื่นเราก็มีดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับหนึ่งปีแรกนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ถูกมากๆเลยนะครับ
เรามีสินเชื่อบ้านนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือน นอกจากสินเชื่อบ้านแล้วนะคะ เราก็ยังมีการออมดีๆ มอบให้กับคุณลูกค้านะคะ การออมแบบประกัน เรามีการออมแบบออมทรัพย์ แล้วก็แบบในเรื่องของความคุ้มครอง
พบกับโปรโมชั่นเงินฝากเผื่อได้พิเศษ ห้า เดือน ดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นยังมีเงินฝากเผื่อได้พิเศษ เจ็ด เดือน ดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือลูกค้าจะเลือกออมเงินออมง่ายได้ลุ้นทุกเดือน กับสลากออมสินพิเศษ
นอกจากผลิตภัณฑ์ด้านการเงินและการลงทุนแล้วนะคะ ภายในงานยังมีกิจกรรมสัมมนาฟรี ให้ความรู้ด้านการเงินแก่ประชาชนและนักลงทุนผู้เข้าชมงาน โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในตลาดเงินและตลาดทุนแบบจัดเต็ม โดยมีหัวข้อที่น่าสนใจนะคะ ได้แก่รู้ทันภัยการเงินจากดิจิทัลสู่ยุค เอ ไอ และหุ้นเด่นฝ่าภาษีทรัมป์รับอานิสงส์ fund flow ไหลเข้า สามารถเข้าร่วมฟังสัมมนาได้นะคะ ที่เวทีกลางณ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม เดอะมอลล์โคราช หรือว่ารับชมได้ในรูปแบบไลฟ์นะคะ ทางแฟนเพจ MoneyExpo และ Money and Banking Channel ค่ะ และใครนะคะที่เป็นแฟนคลับท็อปนารากร ศิลปินหนุ่มหล่อเสียงละมุนนะคะ พลาดไม่ได้ค่ะพรุ่งนี้กับมินิคอนเสิร์ตสุดมันภายในงานนะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะกับงาน MoneyExpo สองพันยี่สิบห้า โคราชนะคะ มาได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ สิงหาคมค่ะ สิบ โมงเช้าถึง สอง ทุ่มนะคะ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม เดอะมอลล์โคราชค่ะ หรือว่าใครนะคะที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท MoneyExpo ออนไลน์ ดอท คอม ค่ะเสาร์อาทิตย์นี้ใครยังไม่รู้จะไปไหนมาเจอกันได้นะคะ
Deals like morning dew.
ท่านใดสนใจใช้โปรโมชั่นธุรกรรมดีๆทางด้านการเงินการลงทุนห้ามพลาดเลยนะคะงานจะมียาวไปจนถึงวันอาทิตย์นี้และวันพรุ่งนี้ฝากเอาไว้ด้วยค่ะสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะสามารถไปร่วมหาหุ้นเด่นกับฟันโฟลไหลเข้าแล้วก็สามารถฝ่าพายุภาษีทรัมป์ได้นะคะในงานสัมมนาของเราค่ะตั้งแต่เวลา
ค่ะ
สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปไปคัดเลือกตัวหุ้นที่สามารถสร้างกำไรให้กับพอร์ตการลงทุนกันนะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามีโครงการดีๆมาฝากกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อเลยนะคะกับ Money Today ค่ะ มาดูเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศกันบ้างนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็คาร์บอนต่ำด้วยนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ ได้จับมือกับสมาคมธนาคารไทยค่ะ หนุนอุตสาหกรรมไทยนะคะ สู่คาร์บอนต่ำ ห้าพัน ล้านบาทค่ะ โดยทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสธ.นะคะ จับมือกับสมาคมธนาคารไทยค่ะเปิดตัวความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ระดับชาติ เดินหน้าขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำอย่างเป็นรูปธรรม ผ่าน Transition Finance วงเงินเฟสแรกนะคะกว่า ห้าพัน ล้านบาท หวังยกระดับขีดความสามารถของผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงแหล่งทุนสำหรับลงทุนในโครงการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้นะคะ เน้นไปที่ สอง มิติคู่ขนานนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ สนับสนุนการใช้พลังงานสะอาด ปรับปรุงเครื่องจักรเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมเทคโนโลยีประหยัดพลังงาน และลงทุนในพลังงานหมุนเวียน ข้อที่สองค่ะ ปรับตัวรับมือผลกระทบ พัฒนาระบบผลิตและโลจิสติกให้ยืดหยุ่น รองรับภัยพิบัติตลอดจนฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม เช่น การปลูกต้นไม้ และโครงการคาร์บอนเครดิต ซึ่ง Transition Finance ภายใต้ความร่วมมือครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่แหล่งเงินทุนนะคะ แต่ว่ายังรวมไปถึงบริการให้คำปรึกษา ประเมินความคุ้มค่าของโครงการ และเชื่อมโยงกับกลไกตลาดคาร์บอนเครดิต รวมถึงมาตรฐานสากล เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเม็ดเงินทุกบาทสร้างผลกระทบเชิงบวก ทั้งต่อเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งความร่วมมือระหว่างภาคการเงินและอุตสาหกรรมในครั้งนี้นะคะ จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของประเทศไทย ในการเร่งเครื่องสู่เป้าหมาย Net Zero ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ
ไปติดตามโครงการดีๆค่ะในการยกระดับประสบการณ์ให้กับทางด้านของผู้บริหารกันบ้างนะคะเป็นโครงการที่น่าสนใจค่ะที่นำมาฝากกันนะคะจากทางด้านของธนาคารกรุงเทพที่ล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารกรุงเทพนั้นชวนผู้บริหารร่วมก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลและ เอ ไอ กับโครงการ The Big Blue Ocean รุ่นที่สี่ค่ะธนาคารกรุงเทพเปิดรับสมัครผู้บริหารเข้าร่วมโครงการหลักสูตรอบรม The Big Blue Ocean รุ่นที่สี่ หลักสูตร Digital Transformation Program ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยผู้นำองค์กรขับเคลื่อนธุรกิจด้วยดิจิทัลและ เอ ไอ เหมาะสำหรับผู้บริหารที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน ขยายช่องทางการตลาด และต่อยอดธุรกิจจากโอกาสใหม่ๆ ด้วยทักษะด้านดิจิทัลและระบบอัตโนมัติ เนื้อหาเข้มข้นจากวิทยากรและผู้เชี่ยวชาญกว่า ยี่สิบ ท่านโดยผู้สมัครต้องมีอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี เป็นเจ้าของธุรกิจหรือทายาทธุรกิจที่มีรายได้ปีละ ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไป สามารถสมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บิ๊กบลูโอเชียน ดอท ซี โอ รับจำนวนจำกัดเพียง สี่สิบ ท่านเท่านั้น และไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วม ยกเว้นกองทุนรุ่นและค่าเดินทางศึกษาดูงานต่างประเทศ การอบรมใช้ระยะเวลา สิบเอ็ด สัปดาห์ เรียนรู้ทุกวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน ถึง สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมชาเทรียมแกรนด์แบงคอก โดยสิ่งที่จะได้รับจากการอบรมค่ะ ได้แก่การอัปเดตเครื่องมือดิจิทัลล่าสุดเพื่อช่วยลดต้นทุนและขยายตลาด เรียนรู้กลยุทธ์ตรงจากผู้บริหารองค์กรชั้นนำ เข้าร่วม เอ ไอ Workshop พร้อมจัดทำโรดแมปใช้งานได้จริง สร้างเครือข่ายธุรกิจกับผู้นำร่วมรุ่นกว่า ห้าสิบ ท่าน และศิษย์เก่า บี บี โอ กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านเดินทางศึกษาดูงานบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำในประเทศจีน สนใจเข้าร่วมโครงการนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง สอง สาม ศูนย์ สอง สาม เจ็ด หก หรือ ศูนย์ สอง สอง สาม ศูนย์ สอง สาม ห้า สาม หรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บิ๊กบลูโอเชียน ดอท ซี โอ และคุณผู้ชมเองก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอนี้นะคะ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเก้า สิงหาคมนี้ค่ะ
เป็นโครงการที่ดีแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สอดรับกับยุคนี้ทั้งเรื่องของดิจิทัลแล้วก็ เอ ไอ ด้วยนะคะสำหรับ The Big Blue Ocean รุ่นที่สี่ค่ะ
เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ จันทร์หน้ากลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ